คนญี่ปุ่นอายุ 50 แต่ทำไมยังหน้าเด็กมาก รู้ไหมครับทำไมหลายคนในประเทศญี่ปุ่นอายุ 50 แล้วยังหน้าเด็กกว่าอายุจริงแบบเห็นได้ชัด ทั้งที่เขาก็ทำงานหนักใช้ชีวิตเร่งรีบและเจอแสงแดดเหมือนกับเราเลยครับ ใครเคยไปญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาหน้าเรียบเนียนผิวสดใสสุขภาพดี พิมพ์คำว่าญี่ปุ่นไว้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าโปรไฟล์ใครหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นบ้าง จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมอย่างเดียวนะครับ แต่เขามีพฤติกรรมที่ชะลอความเสี่ยงของเซลล์มาตั้งแต่เด็ก และนี่คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เขาดูหน้าเด็กกว่าวัยครับ ข้อที่ 1 เขารับแดดน้อยมาก หลายคนใช้หมวกใช้ร่มเสื้อแขนยาวเป็นเรื่องปกติ เพราะเขารู้ว่าแสง UVA ทำลายคอลลาเจนลึกถึงชั้น DNA พอผิวโดนทำลายน้อยกว่า ผิวก็เสื่อมช้ากว่าเป็น 10 ปีครับ ข้อที่ 2 คืออาหารญี่ปุ่นต้านอักเสบตามธรรมชาติครับ ปลาทะเลไขมันดี สาหร่าย ชาเขียว ทั้งหมดนี้ช่วยลดการอักเสบที่เป็นต้นเหตุของริ้วรอยฝ้าและผิวหมอง อาการอักเสบในเซลล์ยิ่งน้อย ผิวยิ่งดูเด็กกว่าปกติครับ ข้อที่ 3 เขากิน antioxidant สูงมาก อาหารทะเลสีส้มสีแดง เช่นแซลมอน กุ้งปู มีสารที่ชื่อว่าแอสตาแซนทีนครับ อยู่ตามธรรมชาติ สารนี้เหมือนกับแดดที่กินได้ ช่วยลดขยะพิษในเซลล์และคอยปกป้องคอลลาเจนจากรังสี UVA นี่คือเหตุผลลึกๆ ที่หลายคนเขาหน้าเด็กมาก แม้จะอายุเข้าเลข 5 แล้วก็ตาม ข้อที่ 4 ครับ เขาโฟกัสที่ skin barrier มากที่สุด เขาดูแลเกราะผิวให้แข็งแรงโดยเน้นเติมความชุ่มชื้นทุกวัน เพราะเมื่อผิวแห้งริ้วรอยถาวรจะเกิดขึ้นง่ายที่สุด แต่พอเกราะผิวดี ผิวก็จะฟูแน่นและดูเด็กกว่าอายุจริงมากครับ เห็นไหมครับ ความหน้าเด็กมันมีเหตุผลชัดเจนทั้งหมด ถ้าใครอยากรู้ว่าสารสีแดงที่เขาใช้ดูแลผิววัย 40-60 จริง ๆ แล้วช่วยอะไรได้บ้าง กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายแบบชัดๆและเข้าใจง่ายที่สุดครับ